ก็เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับลิเกโดยตรง ถึงขั้นเกือบตายเพราะว่าเศียรฤาษีเนี่ยตกแตกแล้วตาท่านเสีย แล้วมีการไปแก้เศียรฤาษีไม่เหมาะสม แวบแรกในความคิดคือต้องจัดพิธีบวงสรวงนะเพื่อให้ครูบาอาจารย์มาอยู่รวมกันแล้วไหว้อย่างสมพระเกียรติ วันนี้ผม NITIKRIT นะครับ ครั้งนี้พิเศษนิดนึง ก็มีเรื่องอยากจะแชร์ประสบการณ์อยากเล่า เพราะว่าเรื่องทำนองนี้เป็นสิ่งที่ผมพบเจออยู่เรื่อยๆ แต่อยากจะเล่าเรื่องนี้เป็นพิเศษก็คือเรื่องของโรงเรียนและก็อาถรรพ์ ถ้าเราได้รู้ได้ฟังประโยชน์นะครับ จะได้แง่คิดเอาไปปรับไปทบทวนไปใช้ในชีวิตได้ ก็ขอตั้งชื่อเรื่องนะครับว่าอาถรรพ์ของโรงเรียนเด็กกำพร้า เป็นที่จริงที่ผมได้ไปร่วมงานบุญได้ไปสนับสนุนได้มีความเกี่ยวข้องอยู่ยาวนานประมาณสามปีกว่าแล้ว กว่าจะรู้แต่ละเรื่องแต่ละช็อตเนี่ยก็ไม่ได้ง่าย เพราะธรรมชาติจะเผยแต่ละความเป็นจริง แต่ละเรื่องเนี่ยมันเหมือนจิ๊กซอว์ที่เล่าเรื่องต่อไปเรื่อยๆ แล้วเราก็คาดหวังไม่ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เรื่องก็เริ่มต้นไปตั้งแต่ก่อนช่วงโควิด ผมมีเหตุจะต้องเดินทางไปทำบุญ ซึ่งที่ทำบุญนี้เราก็เคยมาเมื่อหลายปีก่อน จังหวะวันนั้นอ่ะเข้าไปพร้อมกับบุคคลท่านหนึ่ง ก็เกิดความรู้สึกที่พิเศษว่าโอเค เราอยากจะทำบุญมากกว่าที่เราแค่ไปหยอดตู้ ก็จึงถามไต่ถามนะครับไปถึงคนที่ดูแล ซึ่งฐานี้ก็จะมีมีพระสงฆ์ด้วย มีครูบาอาจารย์ด้วยที่ดูแลโรงเรียนเด็กกำพร้าแห่งนี้ เมื่อเราถามลึกขึ้นว่าต้องการให้ความช่วยเหลืออะไรบ้างก็มีการพาไปพบผู้ใหญ่ในโรงเรียนนะครับ กลายเป็นว่าได้โปรเจกต์ใหญ่ คือเป็นเรื่องของการสร้างเทปูนนะครับ สนามหน้าเสาธง ซึ่งงบประมาณก็คงไม่ถึงกับสูงมาก แต่ด้วยความที่ผมมีคนตามอยู่พอสมควร ผมก็อยากให้ทุกคนได้ร่วมบุญ จึงคิดว่าเอาละ งั้นเราก็รวบรวมบุญกุศล รวบรวมเงินประกาศบอกคน แล้วก็หาช่างมาเทปูนให้พื้นหน้าเสาธงเนี่ย ซึ่งเป็นที่ที่ได้ปฏิบัติธรรมด้วย คือโรงเรียนเด็กกำพร้าแห่งนี้เป็นโรงเรียนพุทธ จะมีการสวดมนต์หน้าเสาธงอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว ทีนี้พื้นที่มันขรุขระไม่สวยงามแล้วก็ทำให้เรียบทำให้งามได้ โรงเรียนต้องการสิ่งนี้ ผมก็ยินดีที่จะทำ จึงเริ่มต้นที่จะกลับมาเตรียมตัว ปรากฏว่ามันไม่ได้ง่ายนะครับ คืออยากทำความดี กลายเป็นว่าต้องมาก่อตั้งสร้างมูลนิธิ เพราะโจทย์ในตอนนั้นคือถ้าเราใช้ชื่อบุคคลในการรับบริจาคเนี่ยจะมีปัญหา ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นมาทำมูลนิธิ ชื่อว่ามูลนิธิเทียนธรรม ก็ใช้เวลากว่าจะทำจบมูลนิธิได้อยู่ราวเป็นปี หลังจากนั้นก็กลับมาที่จะทำพื้นที่เทหน้าเสาธง ปรากฏว่ามันไม่ได้ทำแล้ว มีคนทำไปก่อน แต่ความตั้งใจเรายังมีอยู่ จึงถามว่า อ้าว งั้นผมทำอะไรได้อีก ก็กลับกลายเป็นว่าโรงเรียนอยากได้สนามเด็กเล่น สนามบาส สนามตะกร้อเป็นปูนอย่างดี ก็รวบรวมแล้วก็ได้ทำขึ้นนะครับ พอตรงนั้นแหละ ผมจะเริ่มที่จะมีความลึกซึ้งกับความผิดปกติของโรงเรียน คือโรงเรียนเนี่ยเป็นสถานที่ที่ใหญ่มากนะครับ แล้วเด็กกำพร้าเนี่ยมีบางปีเนี่ย สองพัน กว่า ถ้าน้อยหน่อยก็ลงมาเกือบ สองพัน ค่าทานข้าวเนี่ยมื้อหนึ่งโรงเรียนจัดสรรได้ดีมาก คือใช้งบประมาณเพียงไม่ถึง สองหมื่น บาท อาจจะประมาณ หมื่นห้าพัน เลี้ยงเด็กเนี่ยจำนวน สองพัน เนี่ยวันหนึ่งก็ตกแค่ค่าอาหารเนี่ยก็ตกประมาณ ห้าหมื่น ถ้าเดือนหนึ่งก็ตกแค่เลี้ยงเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้าให้กินอยู่ฟรีเนี่ย ค่าอาหารนี่ก็ล้านห้าละค่าไฟค่าน้ำทุกอย่างฟรีหมดผมก็รู้สึกถึงความที่โรงเรียนต้องแบกภาระนะครับถึงแม้มีงบประมาณของภาครัฐก็ไม่ได้พอแต่มันน่าฉุกคิดแปลกใจว่ามันเหมือนโรงเรียนโดนปิดกั้นเหมือนโรงเรียนมีอะไรบางอย่างเหมือนมันมีอาถรรพ์ก็ได้ที่ทำให้ที่แห่งนี้ไม่ได้รับการติดต่อหรือมีคนสนใจมีคนมาทำบุญจริงจังทั้งที่เป็นที่ที่น่าทำบุญคำว่าน่าทำบุญคืออะไรโรงเรียนแห่งนี้ครูก็มีเมตตาต่อเด็กเพราะเงินเดือนน้อยเด็กที่มาแม้ว่าบางคนไม่ได้ถึงคำว่ากำพร้าแต่เขาอยู่ในจุดที่เขาลำบากเรื่องเงินโรงเรียนแห่งนี้เด็กพยายามจะมาเรียนจากทั่วประเทศนะครับแต่จะมีคนเด็กโซนภาคเหนือลงมาเยอะเพราะที่แห่งนี้โรงเรียนแห่งนี้การสอนดีกีฬาดีดนตรีดีส่งเสริมกิจกรรมและที่น่าทึ่งนะครับน่ายกย่องคือโรงเรียนนี้สอนสามภาษาเราเอาลูกไปเรียนตามโรงเรียนเนี่ยสอนสามภาษาเนี่ยค่าเทอมก็คือมหาศาลแต่ที่นี่คือเรียนฟรีกินอยู่ฟรีแต่ต้องปฏิบัติตนอยู่ในวินัยสอนสามภาษาคือไทยเนี่ยก็เรียนอยู่แล้วอังกฤษพื้นฐานใช่ไหมครับแล้วมีภาษาจีนมีครูชาวต่างชาติมาสอนซึ่งโรงเรียนถือว่าทำอยู่ในอะไรที่ดีมากๆแต่มันเหมือนปิดกั้นเหมือนมีอาถรรพ์ทำไมคนมาไม่มาคนหายไปถ้าเราดูความเป็นจริงที่ผมสืบถามนะครับก็คือก่อนหน้านี้โรงเรียนมีมาประมาณน่าจะได้สักเจ็ดสิบปีแล้วตั้งแต่เจ้าอาวาสองค์เก่าเสมือนว่าเริ่มต้นเนี่ยคือพระท่านก็เลี้ยงดูเด็กกำพร้าแล้วก็จัดตั้งเป็นโรงเรียนยาวนานมามากๆทุกวันนี้ท่านที่ดูแลเนี่ยสูงสุดก็จะเป็นพระแล้วก็มีอาจารย์ที่เป็นฆราวาสเป็นผอ.ดูแลครูลงมาแต่กำกับโดยโดยโดยวัดโดยพระที่ต้องทำงานหนักมากคนที่เคยสนับสนุนคนที่มีตังค์คนที่มีความผูกพันกับที่นี่ผ่านมาเจ็ดสิบปีเนี่ยส่วนใหญ่ที่เป็นคนร่ำรวยมีกำลังนะครับใจบุญล้มหายตายจากไปหมดที่ผมจะพอจะรู้ข่าวมีอยู่ท่านหนึ่งตอนนี้ท่านอายุเก้าสิบกว่าแล้วที่เป็นรุ่นเก่าท่านทันหลวงพ่ออดีตเจ้าวาดทีนี้ความพิเศษเป็นสิ่งที่ผมรู้ตั้งแต่วันแรกนะครับผมก็ยังแปลกใจอยู่เรื่องนี้คือที่โรงเรียนแห่งนี้จะมีบริเวณที่เข้าไปทำบุญลานตรงนี้เป็นห้องใหญ่ๆมุมหนึ่งก็จะเป็นโลงศพที่มีเป็นโลงแก้วจะเห็นร่างพระภิกษุสงฆ์รูปหนึ่งสังขารท่านไม่เน่าเราก็รู้ว่าถ้าร่างไม่เน่าก็แปลว่ามีคุณวิเศษบางอย่างแต่ที่ประจักษ์คือเป็นผู้ที่เมตตาสั่งสอนดูแลเด็กกำพร้าในยาวนานตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นทีนี้โรงเรียนมาอยู่ในจุดที่ตอนนี้เหมือนจุดอับไม่มีคนรับรู้ไม่มีคนสนใจทำอะไรก็ยากแล้วถ้าถามไปถึงคนที่อยู่ในบริเวณในจังหวัดที่ใกล้เคียงนะฮะนี่โรงเรียนอยู่ต่างจังหวัดนะครับมีความคิดที่เป็นลบว่าโรงเรียนนี้ไม่น่ารักเหมือนเคยมีความคิดลบเกิดขึ้นเพราะมันเคยมีข่าวคราวปัญหาของเด็กตีกันทะเลาะกันในโรงเรียนมาก่อนทำนองนี้ชื่อเสียงก็มองเป็นด้านลบแล้วคนก็ไม่มาทำบุญแต่เด็กยังคงต้องการที่พึ่งพิงครูยังคงทำหน้าที่อยู่แต่แปลกว่าเหมือนมีอะไรกั้นเนาะจนมาถึงจุดหนึ่งที่ผมเข้าใจเรื่องจิตวิญญาณผมคิดว่าคนที่มารวมกันที่ต้องมีมีวิบากกรรมเราก็ต้องสร้างบุญก็แนะนำว่าผมเป็นคนเชื่อมั่นเรื่องการสร้างพุทธรูปก็จึงชวนโรงเรียนบอกมีสถานที่ที่จะสร้างพระไหมครับผมจะนำสร้างพุทธรูปโรงเรียนไม่ต้องออกตังค์นะครับก็คือเดี๋ยวผมหาเงินหาทรัพย์และให้คนร่วมกันทำแต่วิธีการสร้างพระพุทธรูปผมเนี่ยจะแปลกหน่อยคือผมไม่รับเงินเพราะเงินในการตั้งต้นเนี่ยมันไม่ได้สูงมาก ผมใช้เงินตัวเองและให้ทุกคนที่รู้จักผมในโซเชียลทั่วโลกส่งเพียงก้อนหินเล็กๆไม่ต้องใหญ่นะครับจากทั่วโลกจากการปฏิบัติสวดมนต์บทสอนเจ้ากรรมนายเวรส่งก้อนหินมาแล้วเทเป็นองค์พระในวันหนึ่งเชื่อว่าถ้ามีบุญกุศลนำปุ๊บวิบากกรรมได้ลดปลดหนี้ในในแง่ของเรื่องกรรมมีบุญหนุนนำโรงเรียนจะสว่างขึ้นโรงเรียนก็ดีขึ้นหลังจากนั้นหลังจากมีการทำพิธีบวงสรวงและมีการสร้างพุทธรูปแต่วันที่ทำพิธีบวงสรวงเพื่อจะสร้างพุทธรูปนี่แหละจึงได้เจอจุดที่เป็นร่องรอยของคำว่าอาถรรพ์ที่ผมคิดว่าน่าจะเรียกว่าอาถรรพ์ทั้งหมดนี่เป็นความเข้าใจของผมนะครับก็คือพราหมณ์ที่มาทำพิธีไม่ได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับโรงเรียนมากนักเพราะว่าแกไปทั่วประเทศงานก็เยอะแต่เขาเป็นคนมีจิตสัมผัสเขาก็มาคุยส่วนตัวกับผมนะครับพี่พราหมณ์บอกว่าอาจารย์ที่เนี่ยมีปู่ฤาษีแล้วท่านต้องการบุญมากเพราะว่ามันขาดพลังงานบุญเปรียบเสมือนว่าไม่ใช่ว่าโรงเรียนเนี่ยไม่มีการทำบุญมีแต่ทำไม่ถึงกำลังส่งไม่ถึงมันก็เลยทำให้จิตวิญญาณที่เรียกว่าครูฤาษีปู่ฤาษีที่แกสัมผัสเนี่ยเป็นแบบนี้แล้วพราหมณ์เขาไม่ได้เห็นนะว่าที่นี่มีปู่ฤาษีมีอะไรเกี่ยวกับตรงไหนบ้างย้ำกับผมว่ามีแน่นอนผมก็รู้เรื่องราวว่าโรงเรียนนี้เป็นที่ที่มีการสอนเด็กในการแสดงฝึกลิเกเพื่อทำการกุศลเป็นที่โด่งดังมาหลายสิบปีถ้าโรงเรียนนี้มีลิเกบอกว่ามีคำว่าแรงครูมีครูบาอาจารย์ฉะนั้นเศียรของลิเกเศียรครูบาอาจารย์อยู่ที่ไหนผมก็เลยเกิดประเด็นเนี้ยเออเดี๋ยวผมไปถามก่อนนะเพราะผมก็ไม่เคยถามว่าเศียรจริงๆของลิเกเนี่ยเก็บไว้ตรงไหนไหว้กันยังไงพอไปถามปรากฏว่าครูก็บอกว่ากระจายไปสามจุดไปอยู่ที่ห้องที่เป็นโซนแต่งตัวของลิเกก็มีชุดหนึ่งสำหรับผมคือมันไม่เหมาะสมแวบแรกในความคิดคือต้องจัดพิธีบวงสรวงนะเพื่อให้ครูบาอาจารย์มาอยู่รวมกันแล้วไหว้อย่างสมพระเกียรติแล้วทำบุญอย่างเต็มที่ด้วยจิตวิญญาณด้วยใจทั้งทางโลกทางจิตวิญญาณทำเต็มที่ตั้งเป้าละรู้แล้วว่ามีร่องรอยของตรงนี้ที่ผิดพลาดทีนี้มันมีเรื่องน่าสนใจอยู่ครูที่ใกล้ชิดครูซึ่งจิตใจดีนะครับเป็นคนดูแลฝึกสอนลิเกเด็กเนี่ยป่วยหนักเขาปวดหลังมากผมก็คิดว่ามันก็เหมือนต้องรับโทษหรืออะไรบางอย่างแค่คิดในใจเนาะหลังจากมีงานบุญมีการอะไรต่างๆครูก็เจ็บน้อยลงเพราะผมก็มีการถามเรื่อยๆทีนี้ตั้งเป้าว่าในเมื่อรู้ว่ามีเรื่องของปู่ฤาษีเศียรฤาษีขอเปลี่ยนแปลงก็ให้มีการทำห้องไหว้ครูบาอาจารย์นะครับเป็นเศียรฤาษีรวมกันอยู่ในห้องเดียวสมเกียรติละหลังจากเริ่มทำแบบนี้เริ่มดูแลท่านดีๆยังไม่ได้จัดพิธีไหว้ครูใหญ่นะโรงเรียนมีความสุขมากขึ้นการทำงานของโรงเรียนมีคนมาเมตตาสนับสนุนมากขึ้นเพราะทั้งหมดที่เล่าเนี่ยใช้เวลาแต่ละช็อตเนี่ยเป็นปีสองปีกว่าจะมาถึงจุดที่สร้างพระบวงสรวงแล้วมารู้เรื่องปู่ฤาษีนะครับทีนี้ผมก็อธิษฐานจิตว่าเดี๋ยวถึงเวลาอีกไม่นานเข้าฤดูหนาวก็คืองานไหว้ครูก็ขอมาไหว้ครูรวมกับที่โรงเรียนนี้แล้วก็ฉุดช่วยทั้งโลกมนุษย์โลกวิญญาณตัวนักเรียนเองก็จะมีคนรู้จักมีคนมาทำบุญมีคนมายอมรับในความดีของโรงเรียนและนักเรียนที่น่ารักแล้วทางจิตวิญญาณคือไหว้ครูผมก็จัดไหว้ครูก็เจอครูที่เป็นดูแลเรื่องลิเกโดยตรงถามว่าเดี๋ยวนี้อาการปวดหลังเป็นเป็นไงบ้างแกบอกว่าเป็นน้อยมากจนเหมือนแทบไม่ได้เป็นทีนี้เรื่องน่าสนใจครับคือเราจัดงานไหว้ครูก็จัดไปแต่ก่อนจะจัดงานไหว้ครูเนี่ยมันมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องของเป็นคลิปวิดีโอนะครับของดาราสองท่านดาราหญิงท่านหนึ่งก็พูดถึงว่าอยู่ดีๆเขาก็เหมือนพูดขึ้นมาเองบอกญาติว่าเองเอาเอาเศียรฤาษีเนี่ยไปวางไว้ที่ไม่เหมาะสมทำให้ครอบครัวทะเลาะกันแล้ว ญาติคนนั้นก็บอกว่าจริงเขาย้ายไปวางไว้ปลายเท้าอีกท่านหนึ่งก็เป็นคนที่เกี่ยวข้องกับลิเกโดยตรงนะครับแต่ผมไม่เอ่ยชื่อก็มาอยู่ในคลิปวิดีโอเดียวกันถึงขั้นเกือบตายเพราะว่าเศียรฤาษีเนี่ยตกแตกแล้วตาท่านเสียแล้วมีการไปแก้เศียรฤาษีไม่เหมาะสมก็กลายเป็นล้มเจ็บทั้งหมดเนี่ยมันสอดคล้องกันกับการที่เรามาบูชาครูไหว้ครูแล้วอาถรรพ์โรงเรียนที่เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลครูบาอาจารย์ไม่ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นอุทาหรณ์ที่อยากให้ทุกคนเนี่ยกลับมาทบทวนว่าเราวางสิ่งที่เรียกว่าของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์จัดวางเหมาะสมไหมหรือบางทีเราสืบ generation เนาะจากปู่ย่าตาทวดเราไม่รู้เลยว่ารุ่นทวดเรารุ่นอากงเราเนี่ยเป็นคนที่เก็บของที่มีจิตวิญญาณคือของที่มีจิตวิญญาณไม่ได้น่ากลัวนะครับคือดูแลกันอย่างดีแต่เวลามันผ่านมาก็ดูแลเขาไม่ดีถ้าเราดูแลได้ไม่ดีเราก็บอกขอโทษแล้วขอให้เราได้เจอคนที่เหมาะสมแล้วก็มอบให้เขาดูแลต่อหรือถ้าเราเข้าใจระหว่างมนุษย์และวิญญาณแล้วก็ดูแลซึ่งกันและกันนำสิ่งนี้มาไหว้มาสักการะทำพิธีเล็กๆไม่ต้องยุ่งยากอะไรเพราะจิตวิญญาณไม่ได้ซับซ้อนแล้วผมก็เจอจิ๊กซอว์เหล่านี้กว่าผมจะมั่นใจว่ามาเล่าให้ท่านฟังได้เป็นอุทาหรณ์เนี่ยก็เอาชีวิตตัวเองและความทุ่มเทความพยายามเข้าแลกเพื่อจะรู้แก้ไขทีละเรื่องอันนี้คือประสบการณ์ส่วนตัวนะครับว่าอาถรรพ์เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรแปลว่าตรงนั้นเนี่ยมีพลังงานที่ดีมากๆแต่เราดูแลไม่เป็นก็จับให้คุณก็กลายเป็นโทษทีนี้เราถ้าบริหารจัดการดีจากที่บอกว่ามีโทษเป็นอาถรรพ์ก็จะกลายเป็นให้คุณณวันนี้โรงเรียนเนี่ยมีความสุขมีความสมบูรณ์มีความ happy มากขึ้นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่อยากจะแชร์อยากจะเล่าเพราะเห็นว่าในโซเชียลชอบเรื่องแนวแนวนี้เนาะก็เอาซะหน่อยถ้าเราจะถอดออกมาว่าอุทาหรณ์คืออะไรหนึ่งเลยนะครับความเป็นมนุษย์ดำเนินมามีช่วงอายุก็ส่วนใหญ่ก็ไม่เกินร้อยปีแต่พอหมดจากมาความเป็นมนุษย์มีโลกของจิตวิญญาณถึงคุณไม่ต้องเชื่อถ้ามันมีมันต้องมีแล้วจิตวิญญาณเหล่านี้ก็ยังมีความทรงจำมีความผูกพันถ้าเรารู้จักบริหารจัดการระหว่างจิตวิญญาณที่สถิตอยู่ในวัตถุต่างๆแล้วดูแลซึ่งกันและกันเนี่ยเราก็จะมีเพื่อนมากมายมี connection ที่ดีเพียงแต่ว่าเราขาดการเล่าเรื่องต่อขาดการสืบต่อได้ว่าวิธีธรรมเนียมปฏิบัติต่อยังไงเราจะได้มีความสุขในยุคต่อๆกันมาฉะนั้นตรงนี้คือแค่ทำความเข้าใจครับเรื่องจิตวิญญาณเพราะทุกๆคนไม่จำเป็นต้องอาถรรพ์โรงเรียนหรอกอาถรรพ์ในบริษัทก็ได้ตึกที่เคยมีมาก่อนสามสิบปีแล้วเราไปอยู่ก็มีจิตวิญญาณที่หวงแหนคือเจ้าที่เจ้าทางหรืออะไรต่างๆหรือบางทีเคยได้ยินเรื่องเล่าไหมครับผ้าพับโบราณอาจารย์ผมคนหนึ่งท่านเป็นคนที่สะสมผ้าโบราณท่านบอกว่ามีโจรเนี่ยเขารู้ว่าผ้าพับหนึ่งราคาเป็นแสนก็มาขโมยเขาบอกว่าขโมยไปเยอะเลยล่ะแต่พับเนี้ยแพงที่สุดราคาสามล้านเชื่อกันว่าผ้าพับนี้เป็นของคนที่ไม่ธรรมดาแล้วหนีภัยสงครามแล้วก็ตายกอดผ้านี้ไว้มีจิตวิญญาณดูแลแกบอกว่าโจรเอาไปหมดเลยนะยกเว้นผ้าผืนเนี้ยเขาเห็นแต่เขาเอาไปไม่ได้มันก็น่าคิดว่ามันมีอะไรอยู่ผมเชื่อว่าในบ้านท่านในชีวิตท่านต่อให้จะอายุน้อยก็ตามเรื่องเล่าหรือความใกล้ชิดมันก็มีสิ่งเหล่านี้อยู่ถ้าเราทำความเข้าใจแล้วบริหารจัดการให้ดีเราจะมีความสุขทั้งมีเพื่อนมากมายที่มองเห็นและมองไม่เห็นเป็นเพื่อนกันญาติดีกันช่วยเหลือกันอันนี้แหละครับที่อยากจะให้กลับไปคิดทบทวน ถ้าสำหรับผมมีจริงมีทั้งเป็นมีร่างกายเป็นมนุษย์เป็นสัตว์แล้วก็แบบไม่มีร่างกายแล้วก็อยากให้ทุกคนพิสูจน์ไม่ได้บอกว่าไม่มันมันมันต้องมานั่งเถียงกันว่ามันไม่มีแล้วถ้าบอกมันมีต้องพิสูจน์ซึ่งการพิสูจน์จะต้องเอาตัวเองเข้าไปทุ่มเทเข้าไปเรียนรู้อย่างน้อยๆต้องอธิษฐานตั้งคำถามเชื่อไหมครับว่าการตั้งคำถามและพยายามที่จะตั้งมั่นจะมีคำตอบทุกคนแต่คนที่ปฏิเสธเลยว่าไม่มีโดยไม่ทำอะไรเลยอันนั้นคือไม่มีประโยชน์ ก็ถ้าพูดถึงเรื่องเรื่องของโรคจิตวิญญาณนะครับหรือเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยก็มีมนต์บทหนึ่งเป็นพุทธมนต์ปาฏิหาริย์ที่ผมทำเก็บข้อมูลสถิติก็เชิงในรีวิวแล้วก็มีการถ่ายทอดประสบการณ์แนะนำคนมากมายชื่อว่าบทสอนเจ้ากรรมนายเวรจะมีความพิเศษแตกต่างจากพุทธมนต์บทอื่นไม่ได้แปลว่าดีกว่าพุทธมนต์บทอื่นแต่ประโยชน์ในการแก้ปัญหามันโดยตรงกับคำว่าเจ้ากรรมนายเวรบุคคลหรือวิญญาณหรือสัตว์ที่คิดร้ายหรือไม่โอเคไม่ชอบขี้หน้าเรามนต์บทนี้จะเป็นการเจรจาผ่อนหนักให้เป็นเบาจากโกรธเกลียดก็จะได้กลายเป็นความเข้าใจปล่อยวางอโหสิกรรมเลิกแค้นเคืองกันแล้วมันพอใช้ไปแล้วเกิดรีวิวมากมายว่าบางคนสวดปุ๊บกลายเป็นถูกหวยบางคนสวดปุ๊บวันนี้ขายของดีพอวันอีกวันนึงไม่สวดขายของไม่ดีถ้าเอาช็อตเด็ดก็คือบางคนฝันฝันมันจะมีสองกลุ่มนะฮะฝันดีกับฝันร้ายผมถือว่าฝันร้ายกลายเป็นฝันดีดีดีขึ้นไปนะครับก็คือฝันว่าเจ้ากรรมนายเวรมาแสดงตัวว่าอโหสิกรรมจะไปแล้วแยกจากให้อภัยและในชีวิตคนนั้นก็ดีขึ้นนะครับแต่อีกแบบนึงฝันว่าวิญญาณมาชี้หน้าด่าว่าไม่ต้องสวดมนต์ให้ฟังอีกอันนี้คือสิ่งที่อยากแนะนำว่ามนต์บทนี้จะใช้เพื่อแก้ปัญหาในเรื่องของจิตวิญญาณที่ไม่โอเคกับเราคือเจ้ากรรมนายเวรได้ไหนๆก็เล่าเรื่องนี้แล้วก็เอาเรื่องนี้ไปน้อมนำด้วยถ้าอยากจะสวดมนต์บทนี้นะครับหรือคำพระท่านเรียกว่าเจริญพุทธมนต์ไม่ยากเรามีอินเทอร์เน็ตเราก็ค้นไปครับพิมพ์คำว่าบทสอนเจ้ากรรมนายเวรเราพิมพ์ชื่อผมว่านิติกฤตด้วยก็ได้จะได้ตรงเนื้อหาเดียวกันนะครับทีนี้บทสอนเจ้ากรรมนายเวรพอ เราดาวน์โหลดมาแล้วก็ศึกษาวิธีการสวดด้วยเพราะว่ามันมีขั้นตอนมีเทคนิคเพิ่มเติมเข้าไปนิดหนึ่งหรือจะไปซื้อร้านหนังสือผมก็เขียนหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาชื่อว่าสวดมนต์อย่างไรให้เจ้ากรรมนายเวรได้ยินนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสว่าต้องไปซื้อหนังสือหรอกคุณดาวน์โหลดแล้วก็ตั้งใจสวดหรืออีกแบบหนึ่งนะครับถ้าไม่ได้ดาวน์โหลดก็ซื้อหนังสือก็ได้หนังสือที่ผมเขียนอันนี้ก็ใช้เวลาเก็บข้อมูลอยู่ประมาณห้าปีก็ไม่ได้ชื่อว่าบทสอนเจ้ากรรมนายเวรแต่ชื่อว่าสวดมนต์อย่างไรให้เจ้ากรรมนายเวรได้ยินก็จะมีเรื่องเล่ามีเคล็ดลับมีวิธีการสวดมีบทสวดมนต์อยู่ในนี้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างซึ่งมันเป็นองค์ความรู้ที่ตกผลึกจึงเขียนเป็นหนังสือก็ร้านในอิน ซี เอ็ด ร้านหนังสือชั้นนำก็มีถ้าไปดูตามช็อปก็เป็น best seller ด้วยนะถ้าชอบแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามทั้งทุกทางที่ผมมี YouTube Facebook ไลน์ แอด ผมก็จะมีประสบการณ์เหล่านี้เล่าให้ฟังและถ้าอยากได้เรื่องอะไรเป็นพิเศษสนใจอะไรถ้าผมมีความเข้าใจนะครับและมีข้อมูลผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์แบบนี้ให้ทุกท่านเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนมนุษยชาติ